มันอร่อยสู้เมืองไทยไม่ได้ แต่ว่ามันอยากมาก อยากกินมานานเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาจ้ามาจ้า มื้อนี้คลิปนี้ง่ายๆนะคะ วันนี้โอ้โหอยากมานานมากแล้วนะคะ ไส้กรอกอีสานนะคะ อยากนานมาก แต่ว่ากินแล้วถ้าไปทำงาน <laughs> กลัวเพื่อนๆร่วมงานเป็นลมนะคะ นี้หยุดก็เลยขอได้กินหน่อย วิ่งไปหาซื้อ 3-4 ร้าน ไม่มีร้านไหนที่จะมี อันนี้ไปไกลมากนะคะ กว่าจะได้มา อร่อยมาก สะใจ อร่อยสู้ย่างสดๆเมืองไทยไม่ได้นะคะ แต่ก็ พอหายอยากจ้ะ หยุดอยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ได้ไปร้านค้า กินผักที่มีนะคะ ลองเปรี้ยวสะใจดี หอมแดง หวานเจี๊ยบ กินไล่หวัด มะเขือเทศลูกน้อยๆ ต้นสวนปู่นะคะ ไปไล่เก็บมา ลูกเล็กๆปู่กับย่าไม่กิน ไล่เก็บมาหมดเลย อยากกินจริงๆ ฝันเลยนะคะ อยากกลับเมืองไทย กลิ่นหึงเต็มบ้านเลยนะคะ <laughs> แล้วหนาวด้วยตอนนี้ไม่ได้เปิดหน้าต่าง แบบนี้แบบไม่มีพริกข้างในนะคะ อยากมานานแสนนาน หอมชื่นใจ เปรี้ยวๆแก้เลี่ยนดีค่ะ นั่งไม่ได้ที่สักที ชื่นใจที่สุด ที่ได้กิน ลูกเล็กๆนี้นะคะบอกได้เลย ช่วยทำ ชีวิตให้ ผู้หญิงไทยคนนี้ ชื่นใจมีกำลังใจขึ้นเยอะเลย อยากกินมานาน มันเป็นความสุข ที่บอกไม่ถูกจริงๆ หัวใจมันลอยฟ่องฟู ตอนนี้เหมือนนอนอยู่บนก้อนเมฆปุยนุ่น มันอร่อยสู้เมืองไทยไม่ได้ แต่ว่ามันอยากมาก อยากกินมานาน เพื่อนๆค่ะ ลูกสุดท้าย ขอกัด ลิ้มรส เก็บรสชาตินี้ไว้ที่ปลายลิ้น เพื่อนๆคงหัวเราะกันนะคะว่าขนาดนี้เลยเหรอ เข้าใจปะคะอาการยิ่งกว่าคนท้องพอได้กินของที่อยากกินมันมีความสุขมากๆเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ แล้วอ้อยอยากมานานมากแล้วแล้วมันไม่ได้กินค่ะ เอาละค่ะ ครึ่งลูกสุดท้าย แล้วทำเองไม่เป็น กวาดให้หมด น้ำที่มันเปรี้ยวๆ ยังหอมอยู่เลยอ่ะ หายากไหม ยังกินได้อีกเป็นกิโลนะคะ อร่อยมาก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 นะคะ เพื่อนๆต้องเข้าใจนะคะถ้าคนที่อยากกินแล้วมันไม่มีจะกิน มันไม่มีให้ซื้อมันทำเองไม่เป็น <laughs> แล้วพอมันได้กินบอกได้เลยบางครั้งอยากจะทนุถนอมเก็บเอาไว้แต่ด้วยความอยากกินเวลากินเข้าไปเนี่ย มันมีความสุขที่สุดอร่อยที่สุดเลยนะคะยังไงคลิปนี้ชอบกินแซ่บก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ในดวงใจของเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆมาดูซิว่าคนอะไร อยากขนาดนี้เลยเหรอมีความสุขขนาดนี้เลยเหรอที่ได้กินไส้กรอกอีสานนะคะ อดอยากค่ะอดอยากมากๆบอกตรงๆ อยู่ที่นี่มันหากินยากแล้วมันก็ทำกินยากมันทอดกินยากแล้วมันก็ได้โอกาสกินยากมากๆเลยนะคะถ้าอยากรู้ว่าชีวิตของ เมียฝรั่งหรือหญิงไทยที่อยู่เมืองนอกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างลองไปฟังกันดูได้นะคะในช่องของแม่อ้อยเมืองหนาวลูกสาวต่างแดนนะคะ หรือหม่ำมี่อ้อยแม่อ้อยเมืองหนาวนะคะ อ้อยบรรยายไว้หลายคลิปมากเลยนะคะ และยังจะบรรยายต่อไปนะคะ หลังจากจบคลิปนี้กินเสร็จแล้วก็จะไปบรรยายต่อนะคะ ว่าความเป็นผู้หญิงไทยมันทรมานขนาดไหน ถ้าไม่ได้กินของหอมๆขนาดนี้นะคะ และอร่อยแซ่บที่สุดเลย ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขออวยพรให้ทุกๆท่าน ผู้ชมทุกๆคนนะคะ มีความสุขกันมากๆหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองชีวิตแซ่บๆรุ่งๆปังๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ